สำหรับวิฝนตกแบบนี้ไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เราหมดสนุกหรือว่ากังวลเท่าไหร่นักค่ะ ในทางกลับกันเนี่ยยิ่งชอบซะด้วย เพราะว่ามองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ความเขียวขจี แถมเมฆหมอกฝนที่คลอเคลียไปตามไหล่เขาเป็นภาพที่มองเห็นแล้วรู้สึกสดชื่นจริงๆค่ะ
ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา
ภาพนี้นะคะเป็นวิวระหว่างทางก่อนเข้าไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อยค่ะ จะเห็นเมฆหมอกค่อยๆลอยผ่านภูเขาเป็นระยะ เป็นภาพบรรยากาศแรกของแม่ลาน้อยที่เราได้เห็น วิวสวยๆแบบนี้เราเห็นได้ไม่บ่อยนักนะคะ นี่ขนาดแค่วิวระหว่างทางยังสวยขนาดนี้ แล้วข้างในล่ะ ที่นี่เนี่ยมีอะไรที่ไม่ธรรมดาซะแล้วค่ะ
จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไร เมืองไทยยังแสนงดงาม ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสี ได้บานรอเธออยู่ทุกวัน
แต่ก่อนเข้าไปที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงนั้น ตามเส้นทางที่เราจะต้องผ่าน นั่นก็คือสวนสนบ่อแก้ว เป็นสถานที่ทดลองปลูกสนภูเขา เพื่อปลูกทดแทนป่าเสื่อมโทรมตามดอยในภาคเหนือค่ะ แนวสนเรียงยาวไปตามทางเข้าสถานี เย้ายวนใจจนไม่อยากขับผ่านเลยค่ะ ใครที่ไม่เคยมาและมีโอกาสขับผ่านอดใจไม่ได้ต้องแวะมาจอดทุกรายไป เหมือนวิอย่างนี้ละค่ะ
ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้
หากมีเวลาก็สามารถที่จะแวะไปถ่ายรูปได้ มิขอใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์กับธรรมชาติสีเขียว สวยสุดๆขนาดนี้ค่ะ
แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน
สวยจริงๆด้วยนะคะน้องวิ แหมเห็นแบบนี้แล้วขอไปค้นดูซะหน่อย ว่าที่มาที่ไปของการปลูกสนที่นี่มีความเป็นมายังไง สวนสนบ่อแก้วอยู่บนเส้นทางสายฮอดแม่สะเรียง กิโลเมตรที่ 36 อยู่เลยออบหลวงไปไม่ไกลค่ะ สวนสนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจวัตถุดิบ เพื่อทำเยื่อกระดาษ และเป็นแปลงทดลองปลูกพืชจำพวกสน3ใบ และยูคาลิปตัส ในเนื้อที่ทั้งหมด 2,072 ไร่ อากาศของที่นี่ชื้นและเย็นตลอดปี เป็นแปลงเพาะพันธุ์สนที่มีแนวต้นสนปลูกเป็นระเบียบ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมไปเที่ยวชมกันในยามเช้าค่ะ เนื่องจากจะได้สัมผัสกับอากาศที่บริสุทธิ์แล้วนะคะ ยังได้เก็บรูปพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าที่สวนสนบ่อแก้วแห่งนี้ สนในสวนสนบ่อแก้วนี้เป็นสน3ใบค่ะ จะขึ้นเหนือระดับน้ำทะเล 500 เมตรค่ะ สวยขนาดนี้คงอดใจไม่ไหวที่จะมาที่นี่กันแล้วใช่ไหมคะ การเดินทางมาที่นี่ไม่ยากค่ะ ใช้เส้นทางสายเอเชียเข้านครสวรรค์กำแพงเพชร ตาก เถิน จากนั้นใช้เส้นทางออกจากเถิน ลี้ 106 ดอยเต่า ฮอด ทางช่วงจากเถิน ลี้ในช่วงแรกๆประมาณ 19 กิโลเมตร จะเป็นทางโค้งลับตาเลยนะคะ ยังไงก็ขับแบบระมัดระวัง ถึงโค้งก็บีบแตรรถ เน้นว่าบีบแตรรถนะคะ เส้นทางลาดยาง 2 เลน รถสวนทางกัน จากนั้นก็จะมาพบกับถนนเส้น 108 เชียงใหม่แม่สะเรียง วิ่งเข้าตัวอำเภอฮอด พอถึงวงเวียนนาฬิกาก็เลี้ยวซ้ายไปอำเภอแม่สะเรียง ตรงไปประมาณ 30 กิโลเมตร ก็จะถึงสวนสนบ่อแก้ว ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้าย เลยออบหลวงประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน
ก่อนเข้าโครงการหลวงจะเห็นความสวยงามของนาข้าวขั้นบันไดที่ลดหลั่นกันเป็นชั้น ถึงแม้จะเคยเห็นภาพนาข้าวขั้นบันไดมาเยอะ จนอาจจะเรียกว่าชินตานะคะ แต่เมื่อมาเห็นนาข้าวขั้นบันไดที่นี่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะนาข้าวขั้นบันไดไม่ได้มีริ้วลายทอดยาวไปทางเดียวกันทั้งหมดนะคะ แต่จะเป็นการสลับกันไปค่ะ จุดนี้หันซ้ายอีกจุดหันไปอีกทาง ลดหลั่นกัน มีต้นไม้เขียวขจีคอยแต่งเติมแทรกตามแต่ละจุด ยิ่งรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นมากเลยค่ะ
จะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่วีได้สัมผัสรอบๆตัวขนาดนี้ บรรยายไม่ถูกเลยล่ะค่ะว่ามันงดงามขนาดไหน ภูเขาน้อยใหญ่สุดลูกหูลูกตา นาขั้นบันไดที่เหมือนกับภาพวาด อากาศที่บริสุทธิ์ ความเย็นที่กระทบกับผิวกาย สิ่งที่ได้รับมันคุ้มค่ากับการเดินทางเกือบ 250 กิโลเมตรจากเชียงใหม่เหลือเกินค่ะ นี่สินะ เส้นทางแห่งความสุขที่โครงการหลวงแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เพียงแค่ก้าวเข้ามาก็มีความสุขล้นทะลักจริงๆค่ะ
บ้านของเราเอง
โครงการหลวงแม่ลาน้อย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่มีความเป็นธรรมชาติ และบริสุทธิ์อยู่มากทีเดียวค่ะ ตลอดสองข้างทางวีได้เพลิดเพลินกับการชม ความสวยงามของนาข้าวขั้นบันได ที่ได้กล่าวขานว่าสวยงามมากที่สุดในประเทศไทย และยิ่งมาในช่วงนี้ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ยิ่งมีความสวยงามมากที่สุดค่ะ
ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสีผลิบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ
ย้อนไปเมื่อครั้งพุทธศักราช 2513 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จเยี่ยมราษฎรชาวบ้านป่าแป๋และบ้านห้วยห้อมที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ และได้พระราชทานทุนทรัพย์จำนวน 20,000 บาท เพื่อจัดตั้งธนาคารข้าวแห่งแรกของโลก และปีพุทธศักราช 2523 ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อยแห่งนี้จึงก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อย แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติและบริสุทธิ์ อบอุ่นไปด้วยวิถีชีวิตที่งดงาม
เข้ามาในโครงการหลวงแม่ลาน้อยแล้วนะคะ เราจะได้พบกับแปลงผักปลอดสารพิษมากมาย ให้รับประทานกันได้แบบสดๆ แปลงผักปลอดสารพิษที่สามารถที่จะรับประทานกันได้ตลอดทั้งปีค่ะ
อันนี้ตัดยังไงอะคะ
อันนี้ตัดเวลาตัดเขาจะตัดแบบนี้
ค่ะ อ๋อ คือไม่เอารากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาครับ
อืม แล้วก็ใส่ตะกร้าอย่างนี้
ตัดที่มันครึ่งข้อแบบนี้
อืมอืม ครึ่งข้อ อ๋อ แล้วอันนี้ก็เหลือทิ้งไว้เนาะ
ครับเลยทิ้งไว้
อ๋อ
มันจะได้สะอาด
อ๋อ มันจะได้สะอาด
ตัดเลยกินได้เลย
ทานได้เลยเหรอคะ
ทำให้หุ้นโต
ได้เลย
อืม
ใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักใจเวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
สำหรับโครงการหลวงแม่ลาน้อยนั้น หมู่บ้านห้วยห้อม ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้รับการส่งเสริมจากโครงการหลวงค่ะ
เขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเอง
บ้านห้วยห้อมเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่หุบเขาอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อย เดิมชาวบ้านมีอาชีพทำเกษตรเพียงอย่างเดียวบ้านห้วยห้อมเป็นหมู่บ้านในอ้อมกอดของหุบเขามีนาขั้นบันไดและยังมีต้นหมากเป็นทิวแถวค่ะ
ห้วยห้อมเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติและโอบล้อมไปด้วยขุนเขา จึงมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูง จึงเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร และที่สำคัญนะคะห้วยห้อมแห่งนี้นะคะ ก็มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ส่วนใหญ่ชาวหมู่บ้านห้วยห้อมเป็นชาวปากกยอค่ะ
หมู่บ้านห้วยห้อมอยู่ห่างจากโครงการหลวงแม่ลาน้อยประมาณ 6 กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่หุบเขาของอำเภอแม่ลาน้อย ชาวบ้านที่บ้านห้วยห้อมอาชีพหลักคือปลูกข้าว ที่นี่มีเสาวรสและกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่รสชาติเข้มข้น มีการเลี้ยงแกะทำให้เกิดอาชีพเสริม คือการทอผ้าจากขนแกะและฝ้ายธรรมชาติ หมู่บ้านที่นี่ไม่ค่อยออกไปทำงานที่อื่นนะคะ เพราะคนในหมู่บ้านมีอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ และมีที่พักแบบโฮมสเตย์สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ
เก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักใจเวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ใบ้านของเรา
ผู้คนที่นี่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากค่ะ เป็นหนึ่งหมู่บ้านตัวอย่าง เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ค่อยออกไปทำงานที่อื่น คนในหมู่บ้านมีอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ อาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่ก็คือการทำนาค่ะ โดยส่วนใหญ่ปลูกข้าวนาปีแบบขั้นบันได รองลงมาก็คือการปลูกพืชสวน ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปี สวรส หรือแม้กระทั่งกาแฟ ตลอดจนพืชพื้นเมืองต่างๆ ทั้งยังนิยมการเลี้ยงสัตว์อย่างวัว ควาย แพะ แล้วก็แกะ ทั้งพันธุ์กินเนื้อแล้วก็พันธุ์ตัดขนค่ะ
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมือง
และนี่ก็คือฟาร์มเลี้ยงแกะที่หมู่บ้านห้วยห้อมค่ะ เกิดขึ้นหลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านทรงเสด็จมาเยี่ยมเยือนราษฎรที่หมู่บ้านห้วยห้อมแห่งนี้ ทรงมีพระราชดำริส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริม นั่นก็คือการทำผ้าทอขนแกะค่ะ
เที่ยวในเมืองไทยกันนะ ในบ้านของเราเอง
พระองค์ทรงพระราชทานให้ความช่วยเหลือด้านการปรับปรุงพันธุ์ โดยทรงโปรดให้เจ้าหน้าที่นำพันธุ์แกะจากต่างประเทศ มาทำการผสมพันธุ์แกะพื้นเมือง จนได้แกะลูกพันธุ์ตัดขนค่ะ การเลี้ยงแกะที่นี่ก็เป็นการเลี้ยงด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเหมือนฟาร์มใหญ่ค่ะ
มีตัวเล็กตรงนั้นด้วยอ่ะ น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ ถ่ายรูปกันหน่อยจียู ถ่ายรูปกันหน่อย เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ มานี่เร็ว มากินข้าวเร็ว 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 ในช่วงประมาณเดือนเมษายน จะมีการตัดขนแกะเพื่อเข้าสู่กระบวนการการผลิตผ้าขนแกะต่อไปค่ะ
ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสี ผลิบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไร เมืองไทยยังแสนงดงาม ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส
ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน ไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยกอดไทยด้วยกัน พวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน